ขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ทุกสาขาอาชีพประชาชนทั้งประเทศ ไม่อดทนอีกต่อไป ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศ คิดอย่างไรและต้องการอย่างไร ไม่ทำตน เป็นสมุนรับใช้ระบอบทักษิณอีกต่อไป และจงมายืนอยู่ข้างประชาชน
เฮ้ย มึงอะ ช่วยเลิกเหมากูเป็นประชาชนทั้งประเทศสักทีได้ปะทุกครั้งที่พูดว่าพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศเนี่ยมันหมายถึงกูด้วยกูไม่ใช่กูไม่เอาอย่ามายุ่งกับกูอย่าเคลม
นี่มึงเสื้อแดงใช่ไหมครับพ่อหมอครับ
เอ้ย
ถกเสื้อมาดูเดี๋ยวนี้เลยมึงเสื้อแดงปะเนี่ย
เฮ้ย กูจะเสื้ออะไรอ่ะมันหนักหัวค่ะกูจะเสื้อเหลืองเสื้อแดงสลิ่มซิมโบช้างเย็ดอะไรเนี่ยมันก็เป็นธุระของกู เสือก เรื่องของเรื่องก็คือใครอ่ะอยากจะได้อะไรอ่ะมึงก็บอกไปเลยว่ามึงอ่ะอยากได้อย่ามาเหมากูด้วยถ้ามึงอยากล้มล้างระบบการปกครองมีสภาประชาชนหาเหวตั้ง super cabinet โคตรเทวดาล้มระบอบทักษิณอะไรของมึงเนี่ยมึงก็ไปพูดเลยว่ามึงอ่ะอยากมึงและคนที่ไปคาดธงชาติเป่านกหวีดปิดนั่นปิดนี่ปิดโน่นกับมึงอ่ะอย่ามาใช้คำว่าประชาชนทั้งประเทศหรือคนไทยทั้งประเทศถ้าคนไทยทั้งประเทศอ่ะป่านเนี่ยมึง ชนะเลือกตั้ง16สมัยซ้อนไปแล้ว
เออว่ะก็จริงของมึงนะครับขนาดไอ้พรรคเพื่อไทยรัฐบาลหาเนี่ยเวลามันออกมาเย้ยวเย้ยวเย้ยวเนี่ยอ้างว่ามันมาจากการเลือกตั้งมันอ้างได้เต็มตีนเต็มเหยียดแล้วเนี่ยนะครับก็ได้แค่15ล้านเสียง15ล้านจาก60ล้านไม่ยังอ้างประชาชนทั้งประเทศไม่ได้เลยฮาน
หรือว่าคนที่ไม่ออกมาเลือกตั้งคิดเห็นแบบเดียวกับมันวะก็เป็นเรื่องมาแล้วแหละที่มันไม่ออกมาเลือกตั้ง เสือก ส่วนพวกที่แม่งชอบตะบึงตะบอนตะบักตะบวยอยู่ด้วยว่าไอ้รัฐบาลเอะอะเอะอะก็อ้างว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอย่างถูกต้องแต่มึงบริหารห่วยมึงเลวมึงชั่วมึงล้มเหลวขอบอกเลยว่ามันก็คือความคิดเห็นของมึงเองมึงคนเดียวมึงผู้ไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลถึงจะเป็นมึงและเพื่อนๆของมึงที่ม็อบหรือแม้แต่เพื่อนๆของมึงที่บ้านแต่มันก็ยังมีคนที่ไม่ได้คิดเหมือนมึงเยอะกว่าคนที่คิดเหมือนมึงนะครับไม่งั้นเลือกตั้งทีไรมันจะชนะอยู่ได้ไงวะ
ก็เราจะให้ทำไงอ่ะก็มันห่วยอ่ะมันเลวมันชั่วแล้วมันก็โกงอ่ะ
จะเอาทหารงี้ AR ก็เอาทหารออกมาล้มกระดานล้มมาจนเป็นแชมป์อาเซียนสาขาการล้มกระดานแล้วล้มมากี่ทีแม่งก็วนกลับมาที่เดิมเพราะถ้ามันล้มกระดานแล้วแก้ปัญหาได้อะป่านนี้ประเทศนี้แม่งเจริญเป็นสแกนดิเนเวียไปแล้วอย่าเอ้ย
ถ้าคนรุ่นนี้เนี่ยนะครับเห็นการล้มกระดานมาแล้ว2ครั้งครับก็คือปี 2534 นะครับเป็นผลให้เกิดพฤษภาธมิฬปี 2535 ตายกันบานครับแล้วคนฆ่าเนี่ยก็รับนิรโทษกรรมกันไปทุกวันนี้เนี่ยก็ยังวนเวียนมีหน้ามีตาในสังคมบางคนเนี่ยนะครับก็ยังนำม็อบอยู่ด้วยซ้ำครับส่วนอีกทีก็ปี 49 เนี่ยแหละครับผลของมันก็เห็นเห็นกันอยู่เนี่ย
แต่ถ้านับการล้มกระดานมาตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองก็ปาเข้าไป13ครั้งแล้วถ้ามันดีจริงอ่ะเจริญตายหาแล้วพี่น้องเอ้ย
ครั้งเดียวยังเจริญมากเลยนะเนี่ยถ้า13 ครั้งเนี่ยป่านนี้มันควรจะเป็นมหาอำนาจโลกไปแล้วอ่ะ
เรื่องมันก็